สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาขอรีวิวร้านของตัวเองนะคะ ชื่อร้านเฉาก๊วยสามโลกค่ะ ทุกวันศุกร์ค่ะ เราจะไปขายของที่ตลาดนัดค่ะ เราจะไปขายเองคนเดียวนะคะ ตั้งร้านเองทำอะไรเองหมดเลย เราก็จะใช้เวลาตั้งร้านก็นานอยู่เหมือนกันค่ะ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเราจะต้องทำเองหมดตั้งแต่ขนของขึ้นรถ ยันเอาของลงรถแล้วก็จัดร้านตั้งร้านค่ะ เราขายตลาดนัดเนี่ยค่ะมานานมากเลยค่ะ เข้าปีที่หกแล้วค่ะ แล้วเราก็ชอบรักตลาดนัดนี้มากๆเลยค่ะ เพราะว่าตลาดนัดเนี่ยค่ะจะมีลูกค้าประจำเยอะมากค่ะ จากที่เราเคยขายแบบได้น้อยๆอะค่ะ ทุกวันนี้เราขายได้ไปสูงสุดยันสี่ร้อยแก้วเลยค่ะ ก็เครื่องทุกอย่างที่เห็นตอนนี้นะคะ คือเราจะเชื่อมเองทำเองหมดเลยค่ะเฉาก๊วยก็ทำเองค่ะ เด่นๆของร้านเราก็น่าจะเป็นที่เครื่องเยอะค่ะ แล้วก็ราคาถูกแก้วละยี่สิบห้าบาทห้าบาทเลือกได้สามอย่างเลยนะคะ แก้วนี้จะเป็นแก้วของแม่ค้าในตลาดนัดค่ะ เราจะใส่ให้แบบจุกๆเลยค่ะ คือตอนนี้ค่ะเราก็ดีใจมากที่ร้านเราอะค่ะมีลูกค้าเยอะมาก คือเราทำไม่ทันจริงๆ จนน้องสาวกับแฟนต้องมาช่วยตอนเย็นหลังเลิกงานนะคะ ก็ขอฝากร้านเฉาก๊วยสามโลกสระบุรีด้วยนะคะ ทุกวันศุกร์ที่ตลาดนัดถนนคนเดินหนองแคค่ะ หรือว่าปักหมุดง่ายๆไปที่ตลาดสดหนองแคค่ะ จบการรีวิวร้านค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะคะ ฝากร้านด้วยค่ะ บ๊ายบาย